สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้จากด้านหน้านะคะ นู่นค่ะ ไปถึงนู่นค่ะ ซึ่งฮารุขึ้นมาจากด้านหลัง ฮารุไม่สามารถที่จะไปถ่ายนะคะ จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนให้เพื่อนๆดูได้นะคะ มีความสามารถถ่ายได้แค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ นู่นนะคะ ถึงข้างล่างนู่นเลยค่ะ ไอ้นะคะ แล้วนี่คือจะเป็นทางขึ้นค่ะ นี่ค่ะ โดยรอบ คือลงไปลึกมากไกลมากเลยค่ะ พาลงไปได้แค่นี้นะคะ ทุกคน บันไดข้างล่างฮารุไม่สามารถลงไปได้แล้วค่ะ เพราะว่าแดดร้อนมากแล้วเพื่อนๆเขาหิวข้าวกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวเที่ยงเรายังไม่ได้ทานกัน นี่นะคะ โดยรอบ แผ่นตรงกลางนี่ใช่ไหมคะคือทับหลัง
แผ่นตรงกลางนี้ได้มาจาก
ไม่ใช่ ทับนารายณ์บรรทมศิลป์
ที่เราได้ที่ที่ได้คืนมาใช่ไหมคะ
นี่นารายณ์บรรทมศิลป์นี่แหละ
ได้มาจากพิพิธภัณฑ์ชิคาโกอเมริกาครับผม
ที่เราได้กลับคืนมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผม
นี่นะคะ ทุกคนค่ะฮารุถ่ายไปคือ
ส่วนทางขวามือได้มาจากร้านของเก่า
อันนี้ตัวตัวจริงแล้วใช่ไหมไม่ไม่ไม่ใช่ที่ว่าเขามาทำจำลองขึ้นไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ครับพระเทพมาประธานพิธีเปิดนะครับผม
ใช่ไหมหลังที่จากที่เราได้คืนมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นารายณ์บรรทมศิลป์
ที่แอปมันร้อง
ใช่ครับ
นี่นะคะทุกคนค่ะ
จนได้คืนนะนะ
นั่นแหละครับผม
นี่ค่ะทุกคนค่ะความรู้นะคะเพราะว่า
ที่ตอนนั้นไมเคิลแจ็คสันไปนะ
นั่นแหละ
ฮารุฮารุมาถ่ายเนี่ยฮารุไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ
เราเราเอาทับหลังแจ็คสันเขาตายไปแล้วครับไม่ได้มาอยู่เราแล้ว
เกี่ยวไม่ได้ไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับอ่า
<laughs> ตายแล้ว แต่แต่นี้ยังอยู่ครับ อีกร้อยปียังอยู่ครับ <laughs> ส่วนทางขวามือนะครับอ่าร้านได้ได้มาจากร้านของเก่า
เขา เขาพนมรุ้งเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่ค่ะที่ดูแลที่นี่นะคะที่อธิบายให้เราฟังฟังนะคะ
แถวแถวแถบแถวราชประสงค์ครับกรุงเทพครับผม
เดี๋ยวฮารุจะพาไปดูด้านหน้าต่อนะคะ คือตอนแรกเมื่อกี้อ่ะจะจบคลิปแล้ว แต่ว่าจบไม่ได้ค่ะเพราะว่าฮารุยังไม่ได้พาไปดูบันไดด้านหน้านะคะ
เรื่องเดียวกัน เขาคงจะ เอาไปขายใช่ไหมครับผมก็เดาๆเอา แล้วก็ไปค้นที่เจอที่อเมริกามาเจอ
เจอแล้วก็จะเอาคืนมาใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ แต่ส่วนทางซ้ายมือก็ทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอเลยครับไม่รู้อยู่ตรงไหนครับผม
ตรงไหนคะฝั่งไหนที่หาย
ต้นที่สิเว้านี่ไงคะ
ฝั่งที่ที่แหว่งไปนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ยังหาไม่เจอเลยครับผม
นี่นะทุกคนฝั่งที่แหว่งไปเนี่ยยังหาไม่เจอนะคะที่หายไป
ครับผม
หายที่ได้เจอได้คืนมาคืนนี้นะคะ เขาเรียกอะไรอย่างนะคะเรียกว่า
อะไรครับผม
นารายณ์บรรทม
นารายณ์บรรทมศิลป์ค่ะ
นะครับลองสิ
นารายณ์บรรทมบรรทมศิลป์อุ้ยลิ้นพันกันแล้วค่ะทุกคนค่ะ
อ่า
โอเค ไปดูด้านหน้ากันต่อค่ะทุกคน
ครับผมครับสบายเลยนะครับผมครับผม
คลิปไม่จบนะคะ ไปต่อค่ะด้านหน้าอย่าลืมถ่ายค่ะ
ก็ตรงนั้นห้ามเข้านะครับเลี้ยวขวาซ้ายออกไว้ก่อน
เขาจะเขาจะเขาจะให้เราเราเข้าพระอาทิตย์จะขึ้นตอนกี่โมงคะโดยปกติ
ก็สามสี่ห้าครับสามสี่ห้าเมษาครับผมวันเดือนอื่นไม่มีครับ
สามสี่ห้า สามสี่ห้าเมษา
สามสี่ห้าเมษา
พระอาทิตย์ถึงจะขึ้น
ใช่ครับผม
แล้วเขาจะเปิดจะขึ้นตอนไหนคะ
ก็ประมาณที่ห้าครึ่งค่อยเข้าแล้วครับผม
ให้เข้าแล้วก็ช่วงเย็น
ครับผม ช่วงเย็นก็ห้าหกเจ็ดมีนาที่ผ่านมาครับผม
โอเค ทุกคนคะอันนี้ความรู้นะคะ
อ๋อแล้วออกออกออกสื่อเลยนะครับ
มา อันนี้ความรู้นะคะ
แล้วแล้วก็แปดเก้าสิบกันยาครับผม
เป็นไรคะ
ขึ้นครับพระอาทิตย์ขึ้นครับผม
อ๋อแปดเก้าสิบพระอาทิตย์ขึ้น
อ่า แล้วก็ห้าหกเจ็ดตุลาก็ตกครับผม
เจ็ดตุลาตก
เจ็ดตก
ตกครับ
ปีละอย่างละสองครั้ง
มี
อย่างละสองครั้งครับ ตกสองขึ้นสองครับ
อ่ะนะ
ตกสองขึ้นสองในหนึ่งปี
มีมีคนช่วยถามแทนฮารุแล้วล่ะทุกคนค่ะ ช่องฮารุจังไม่ต้องอะไรแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ
เอาแค่ แค่นี่เราครับผมครับผม
ขอบคุณมากค่ะอันนี้ความรู้นะคะเพราะว่า
อันนี้อันนี้ก็เบอร์ไตกลีบนะครับนี่ครับ
ฮารุคิดว่าจะขึ้นวัน แผ่นจารึกศิลานะคะ ด้านในที่ตอนนี้ เขาไม่ให้เข้าชมนะคะ จะมีกำหนดเวลาในการเข้าชม เดี๋ยว ฮารุจะพาไป ชมทางออกนะคะ ทางที่ฮารุขึ้นมาค่ะ แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาเดินเดินกันไปก่อน ยังไม่จบไปง่ายนะคะสำหรับคลิปของฮารุนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาเดินกันก่อนนะคะ ภาพเห็นศิลาแลงนะคะ ไม่รู้ ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้คือภาพระยะไกลนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาห้ามเข้าอยู่นะคะ เขามีวันที่ค่ะวันให้เข้าชมนะคะ ตอนนี้ฮารุไม่ได้เข้าชมนะคะ อยู่มองดูอยู่ข้างนอกถ่ายจากด้านนอกนะคะ โอเค มาลุยต่อ อันนี้มาฮารุจะพามาดูที่ตรงที่ ซุ้มทางออกด้านหลังค่ะ ที่ฮารุขึ้นมาคือฮารุขึ้นทางจากด้านหลัง แต่เมื่อกี้ด้านหน้าฮารุไม่สามารถพาไปเดินได้นะทุกคนของมัน มันร้อนมาก มันร้อนแล้วมันลงไปลึกไกลมากแค่เดินตรงนี้ฮารุก็หอบแล้วค่ะ นี่คือด้านในทางที่เราจะออกไป นี่คือทางออกไปด้านหลังนะคะ จากปราสาทนะคะ ทางออกไปด้านหลัง อันนู้นคือด้านหน้า นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ด้านใน ข้างบนก็จะมีแผ่นแปะ น่าจะกันน้ำรั่วหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้ไม่มีข้อมูลให้ให้ไม่ได้ไม่ได้ถามเลย นี่นะคะ อันนี้คือด้านหน้าแหละค่ะ เออขอโทษค่ะอันนี้คือด้านหลัง นี่นะคะด้านหลัง นู่นค่ะ จะมีสิงห์ อยู่นะคะ เหนื่อยแล้วค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายของจริงแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ หรือว่าจะลงไปพร้อมฮารุดีคะอ่างั้นลงไปด้วยกันเลยจะก้าวเร็วๆอ่า ชมวิวเมืองด้วยก็ได้เนาะ เนาะ ชมวิวเมืองไปด้วยก็ได้ เนาะ อืม อืมนะคะ แล้วก็มีวิวเมืองนะคะโอเค ทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปต่อไปของจริงแล้วค่ะจบคลิปจริงๆแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะฝากติดตามฝากกดให้ ให้กำลังใจฮารุด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เหนื่อยก็เหนื่อย <laughs> ร้อนก็ร้อนอันนี้นะคะ บ่นทำไมเนี่ยฮารุ อันนี้ค่ะพามาชมประวัตินะคะของปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน ตอนนี้ฮารุก็ได้แค่ถ่ายอย่างเดียวแล้วนะคะ จะถ่ายช้าๆนิดนึงนะคะ ไกลหน่อยก็ได้ นะคะ แล้วก็ ภาษาอังกฤษจะต้องถ่ายยังไงเอ่ย นี่นะคะ นี่นะคะ